ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตป่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโต,ตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่14ธันวาในหัวข้อเรื่องที่มีซื่อวา ค่อยควรเว้าหยังและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสมัคีทําห่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเนเหมียาบทที่สองข้อที่หถึงข้อที่หกพระธรรมเนเหมียาบทที่สองข้อที่หถึงข้อที่หก,ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื่อในดังต่อไปน,นี้ ต่อมาในเดือนนีซานในปีที่สาวของกษัตริย์อากตาเซซิตข้าพระเจ้าได้ย่ายเล่าให้เพิ่นที่กำลังหับประทานอาหารแรงอยู่แต่ก่อนเพิ่นบ่เคยเห็นข้าพระเจ้าโศกเศร้าเซนนี่เลยดังนั้นเพิ่นจึงถามว่าเป็นอย่างเจ้าจึงโศกเศร้าแท้เจ้าก็บ่ได้เจ็บไข่หนัง สันั้นเจ้าคงมีเลื่องทุกใจเป็นแน่ข้าพระเจ้าตกใจหลายและตอบเพิ่นว่าขอพระราชาจงมันยืนตลอดไปเทินจะให้ขน้อยโบสูกเศร้าได้อย่างไดในเมื่อเมืองที่บรรพบุรุษของขน้อยได้ถือฝังไว้ในบ่อนหกห้างเพพังและประตูเมืองก็ถืกทำลายด้วยไฟ กษัตริ์ถามว่าเจ้าต้องการยังข้าพระเจ้าภาวนาอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งสวรรค์แล้วก็ตอบกษัตริย์ว่าถ่าทานพอใจน้ำขัน้อยและจะอนุญ,ญาตให้ตามคำขอห้องของขันน้อยแล้วขอให้ขัน้อยกลับคืนไปแขวงอยูดาด้คือไปเมืองที่บรรพบุรุษของขันน้อย ได้ถึกฝังไว้นั่นเพื่อว่าขะน้อยจะได้สร้างบ้านเมืองขึ้นใหม่กษัตริย์กับราศินีที่นางเคียงข่างเพิ่นก็ตกลงตามคำขอห้องนั้นเพิ่นถามข้าพเจ้าว่าจะไปโดนปานใดและเฮงปานใดจึงจะกลับมาและข้าพเจ้าก็บอกกำหนดแก่เพิ่น เมื่อคอยยุดเลือกเบิงหนังสือจากกองที่รวมหนังสือของนักเขียนที่ซื้อ C.H. ลูอิสในห้านหนังสือมือสองเจ้าของห้านปรากฏตัวขึ้นขณะที่เฮาโอ้โล้มกันเถิงหนังสือที่มีคอยคิดสงสัยว่าแล้วอาจสนใจเกี่ยวกับความเสือที่เป็นแห้งบันดาลใจในการเขียนของ C.H. ลูอิส คอยจึงอธิษฐานขอการทรงนำอย่างเงีย,งยบๆ่อยจึงได้นึกถึงข้อมูลจากประวัติส่วนตัวของซีเอสลูอิสแล้วก็เริ่มล้มกันถึงคุณลักษณะของเพิ่นที่น้ำไปถึงพระเจ้าสุดท้ายคอยขอบใจพระเจ้าที่คำอธิษฐานสั้นๆนั้นนำบทสนทนาของพวกเขาสู่เรืองจิตวิญญาณทานผู้ฟังที่คลรบเนเฮมิยา ยุดเพื่ออธิษฐานก่อนช่วงเวลาสําคัญในการสนทนากับกษัตริย์อากตาเซเซตแห่งเปอร์เซียกษัตริย์กล่กาวถามว่าจะชวยเนเฮมิยาผู้โศกเศร้าต่อการที่เยรูซาเล็มถึกทําลายได้แนวใดเนเฮมิยาเป็นผู้หับไสของกษัตริย์จึงบ่ได้อยู่ในฐานะที่จะห้องขอยังแต่ทานต้องการสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องไง ่านต้องการฟื้นฟูน,ฟน,นครเยรูซาเล็มจึงภาวนาอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งสวรรค์ก่อนที่เพิ่นจะขอลาพักเวียกงานเพื่อไปบูรณะเมืองกษัตริย์ได้ทรงอนุญาตและยังทรงส่วยเหลือเรื่องการเดินทางของเนฮมิยาและจัดหาไม้สำหรับงานนี่พร้อมท่านผู้ฟังที่ขลบ พระคำพีหนุนใจให้เฮาภาวนาอธิษฐานและไหว,ว้วนทุกอย่างจงภาวนาอธิษฐานโดยพระวิญญาณทุกเวลาในพระธรรมเอฟิโซบททีหกข้อที่18ซึ่งรวมถึงเวลาที่เฮาต้องการวามล้าหารการควบคุมตนเองหรือความเห็นอกเห็นใจการอธิษฐานก่อนเว้าช่วยเฮาที่จะยอมให้พระเจ้าทรงควบคุมทัศนคติ และคำว้าของพวกเขาและก็มาถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกฐานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าพระเจ้าทรงนำเจ้าในการเว้าแนวใดในมื้อนี้ ร้องถามพระองค์เบงแม่การเว้าในรูปแบบใดที่เจ้าต้องการให้พระเจ้าทรงสวยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แบบใดในชีวิตที่เจ้าจะได้ประโยชน์จากการอธิษฐานหลายที่สุด แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาระจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าข้าพระองค์ย้อมจำนนคํำว่าต่อพระองค์โปรดใส่คำว่าเรานั่นเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ขอทรงให้คํำว่าเ่านั่นนุนใจและสร้างแห้งบันดาลใจแก่ผู้อื่น ครับหลงจึงอธิษฐานทูลขอโดยคววมเสือในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน